เดี๋ยววันนี้เราใส่ชุดขาวเหมือนกันหมดเลยนี่คือนัดกันมาเหรอ ใช่ แต่แล้วทำผมมาเหมือนจะรู้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาให้ลูกที่วันนี้ถ่ายรายการเขาแบบว่าเห็นคอเสื้อแบบนี้เขาเลยมัดผม
เราบัว เราบัว
เอาออกก่อนเอาออกก่อนเอาออกก่อนจริงจังอ่ะ
เอาออกนิดนึง
แฟนเต๋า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 
เดี๋ยวเราใครกดอ่ะ เดี๋ยวให้กด
แก๊งคุณแม่ทั้งหลาย สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะเจ้าสาวแจกการ์ดนะคะวันนี้
จากการบรรดาเพื่อนๆสาว
อันนี้ไว้ปีหน้าแล้วกันนะคะ
รอไปด้วยของน้อง
อันนี้ก็แต่งแล้วนะคะอ่า
แต่งกันหมดเลย
อันนี้ก็ปีหน้านะคะ
เจ้าสาว ให้พี่อุ๋ยด้วยนะคะ เตรียมพร้อมยังคะ
พร้อมมาก
พร้อมมาก ราศีจับแล้วค่ะ